สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิดโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 และอันดับตารางล่าสุด เช็คโปรแกรมประจำวันศุกร์ที่ 1 กันยายน 2566 ได้ที่นี่ โปรแกรมวอลเลย์บอลศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่จังหวัดนครราชสีมาระหว่างวันที่ 30 สิงหาคมถึง 6 กันยายน 66 สำหรับครั้งนี้มีชาติเข้าร่วมการแข่งขันประกอบด้วย มองโกเลีย ออสเตรเลีย อินเดีย อิหร่าน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไทเป อุซเบกิสถาน เวียดนาม คาซัคสถาน ฮ่องกง จีน ฟิลิปปินส์ และไทยเจ้าภาพ สำหรับการแข่งขันในรอบแรกแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 3 ทีม 2 กลุ่ม และกลุ่มละ 4 ทีม 2 กลุ่ม แข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อคัดเอาทีมที่ดีที่สุดอันดับ 1-2 ผ่านเข้าสู่รอบ 2 หรือรอบ 8 ทีมสุดท้าย ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 และเช็คสถานการณ์อันดับตารางคะแนนล่าสุด โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเช็คได้ที่นี่ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 มีดังนี้ กลุ่ม A จ่าฝูงทีมชาติไทยชนะ 1 มี 3 คะแนน อันดับ 2 ทีมชาติออสเตรเลีย ชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 คะแนน และอันดับ 3 ทีมชาติมองโกเลีย แพ้ 1 ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม B จ่าฝูงทีมชาติญี่ปุ่น ชนะ 1 มี 3 คะแนน อันดับ 2 ทีมชาติอินเดีย ชนะ 1 มี 3 คะแนน และอันดับ 3 ทีมชาติอิหร่าน แพ้ 2 ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม C จ่าฝูงทีมชาติเวียดนาม ชนะ 2 มี 5 คะแนน อันดับ 2 ทีมชาติไต้หวัน ชนะ 1 แพ้ 1 มี 4 คะแนน อันดับ 3 ทีมชาติเกาหลีใต้ ชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 คะแนน และอันดับ 4 ทีมชาติอุซเบกิสถาน แพ้ 2 ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม D จ่าฝูงทีมชาติจีน ชนะ 2 มี 6 คะแนน อันดับ 2 ทีมชาติคาซัคสถาน ชนะ 2 มี 5 คะแนน อันดับ 3 ทีมชาติฟิลิปปินส์ แพ้ 2 มี 1 คะแนน และอันดับ 4 ทีมชาติฮ่องกง แพ้ 2 ยังไม่มีคะแนน ทั้งนี้โปรแกรมการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียประจำวันศุกร์ที่ 1 กันยายน 66 มีดังนี้ ฮ่องกงพบฟิลิปปินส์เวลา 12 นาฬิกา ญี่ปุ่นพบอินเดียเวลา 12 นาฬิกา ไต้หวันพบเวียดนามเวลา 15 นาฬิกา อุซเบกิสถานพบเกาหลีใต้เวลา 15 นาฬิกา จีนพบคาซัคสถานเวลา 18 นาฬิกา ไทยพบมองโกเลียเวลา 18 นาฬิกา ช่องทางในการรับชมถ่ายทอดสดชิงแชมป์เอเชีย 2023 ได้ผ่านทางช่อง PPTV HD 36 หรือออนไลน์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ